สวัสดีครับ หลังแข่งครับสภาพ ขึ้นมาประมาณ 12 กิโลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ จากตอนแข่ง 75.7 75 แหละครับ ตอนนี้ขึ้นมา 87 นะครับ แต่เป็น 87 ทรงนี้นะครับ ทรงนี้นะครับ 87 แล้วก็มีคนถามว่า ซิกแพคยังเหลือไหมขึ้นมา 12 กิโล ไม่รู้ดูเองแล้วกันนะครับ ก็ตามนี้ครับขึ้นมา 12 กิโลนะครับ ช่วงนี้ของนักกีฬาเนี่ยก็คือ สำหรับผมคือ off season แล้วนะครับ off ก็คือ off จริงๆนะครับ PED ทุกอย่างตัดออกหมด นะครับแล้วก็ สำหรับผมอะช่วงนี้เรียกว่าการ ผมไม่เรียกว่าคุมอาหารแล้วถ้าคุมคือตอน contest prep นะครับอันนั้นคุมคือเราจะกินอะไรไม่ได้เลยนอกจากสิ่งที่เราทำเองแล้วก็วางไว้ในตาราง เกาเหลา ที่เราซื้อจากร้านข้างนอกเรากินไม่ได้นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย คือ ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นทางการนะครับอาจจะแปลกๆหน่อยที่เข้ามาก็เป็นคลิปนี้เลยนะครับสำหรับ PHYSIQUE HERO นะครับก็คือจะมาให้ดูสภาพหลังแข่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าประสบการณ์การแข่ง และประสบการณ์การแข่งรอบนี้สำหรับผมเนี่ย มันคือ จุดพลิกผันชีวิตผมเลยเพราะว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมไม่เคยทำ แล้วผมได้ลองทำแล้วมันนำพาให้ผมไปสู่ดินแดน ที่ผมไม่เคยไปถึง นะครับในหลายๆมิติมากนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อเปอร์เซ็นต์ไขมัน หรือน้ำใต้ผิวหนังทุกอย่างเนี่ยมัน สิ่งที่ผมไม่เคยทำแล้วผมได้ความรู้มาแล้วผมลองเอามาใช้ ผมจะเอามาบอกเล่าเพื่อนๆในคลิปหน้านะครับ ซึ่ง ถ้าใครอยากจะพัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง ผมเชื่อว่าประสบการณ์การแข่ง Mr. Thailand ปี 2022 ของผมในรอบนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากกับมือใหม่นะครับที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังนะครับ ก็เตรียมพบกับ ซีรีส์ของ การเตรียมแข่ง Mr. Thailand 2022 ของผมที่จะเอามาเล่าประสบการณ์นะครับ เบื้องหลังการเตรียมตัวให้ฟัง ส่วนที่หายไปนานบอกตรงว่า ไม่ไหวจริงๆครับมันทั้ง เหนื่อยทั้งเพลียทั้งกดดัน จนไม่สามารถแบบที่จะมีสมาธิในการมานั่งทำคลิปอะไรแบบนี้ได้เลยอะครับ คือแค่เอาเฉพาะแค่ทำตามแผนการที่วางไว้ก็ยากแล้วแล้วแถมยังต้อง คุมอารมณ์คุมสติของตัวเองในแต่ละวันด้วยก็ ยากสุดๆนะครับ คือนั่นแหละครับคือทำไมผมถึงบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมไม่เคยทำแล้วมัน นอกจากเรื่องของกล้ามเนื้อเปอร์เซ็นต์ไขมันแล้วก็น้ำใต้ผิวหนัง มิติทางด้านของอารมณ์แล้วก็ทัศนคติก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ คือแบบโอ้โห เยอะมากอะแล้ว รับรองมันเดือดแน่นะครับตั้งแต่ EP หน้าเป็นต้นไปนะครับผมจะไล่มาตั้งแต่ การ bulking phase นะครับซึ่งการ bulking phase ของผมมันก็คือการเตรียมแข่งแล้วนะครับแล้วก็มาถึง cutting phase แล้วก็ทำอะไรบ้างใน cutting phase นะครับตั้งแต่ทำอะไรเพื่อลดไขมันนะครับทำอะไรเพื่อ keep mass เอาไว้นะครับแล้วก็มีกระบวนการยังไงบ้างในการดูแลเรื่องโภชนาการตารางอาหารในช่วงของ contest prep นะครับแล้วก็ การเอาน้ำใต้ผิวหนังซึ่งเป็นขั้นตอนท้ายๆแล้วนะครับออกเพื่อให้ผิวหนังบางที่สุดเพื่อให้เห็น รายละเอียดของมัดกล้ามมากที่สุดเราทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ผลการแข่งขันหลายคนถามผลการแข่งขันจริงผมได้โพสต์ไว้แล้วนะครับใน Facebook ส่วนตัวของผมนะครับพันพิพิธนะครับลองไปติดตามกันได้นะครับว่าผลการแข่งขันเป็นยังไงแต่ว่าถ้าใครอยากดูใน YouTube เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาสรุปผลการแข่งขันให้ฟังด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งสำหรับตัวผมเองผมใช้คำว่าไม่มีอะไร ที่น่าเสียดายไม่มีอะไรที่สูญเปล่านะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่านี่คือการเตรียมตัวเพื่อแข่ง Mr. Thailand ปี 2023 ของผมแล้วซึ่งณวันนี้จุดเริ่มต้นของผมในการนับหนึ่งเพื่อเตรียมตัวไปแข่งปีหน้าเนี่ยมันเริ่มจากตรงนี้ครับเริ่มจากรูปร่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย ซึ่งมันได้มาจากการแข่งรอบนี้ นะครับมันไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์และมันเริ่มต้นจากจุดที่เรียกว่า ผม โคตรพอใจอ่ะ เนี่ยคือขนาดน้ำหนักขึ้นมา12 กิโลนะครับ ยังอยู่ในสภาพนี้ได้ผมก็ happy แล้วครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่ยาวครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดือดเดือด นะครับกับ Contest Prep 2022 PHYSIQUE HERO เราทำอะไรกันบ้างแล้วพบกันครับผม สวัสดีครับ